ค่ะ
โอ้เรื่องนี้ต้องบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะคุณผู้ชมแล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางที่จะรับคนไทยจากอิสราเอลเนี่ยกลับมาอย่างเร็วที่สุด แต่อีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมก็คือมีแรงงานไทยในอิสราเอลเนี่ยเสียชีวิตเพิ่มอีก 3 คนนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเสียใจค่ะแล้วก็บอกว่าจะทำทุกวิถีทางที่จะให้คนไทยกลับมาบ้านเราให้เร็วที่สุดนะคะยืนยันว่าเรื่องของการขัดแย้งครั้งนี้ไทยไม่ได้เข้าข้างใครนะคะแต่ก็ต้องคุยกับหลายฝ่ายเพื่อปกป้องคนไทยให้ได้รับความปลอดภัยกลับมาบ้านเรามากที่สุดนะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้ค่ะคุณเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านนายกบอกว่ารู้สึกเสียใจกับรายงานล่าสุดนะคะที่มีแรงงานไทยเสียชีวิตเพิ่มอีก3คนก็รวมเป็นยอดตอนนี้24คนแล้วนะคะส่วนผู้ที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันและได้รับบาดเจ็บยังคงอยู่ที่16คนเท่าเดิมยืนยันว่ารัฐบาลกำลังเร่งพาแรงงานไทยกลับบ้านโดยเร็วที่สุดค่ะตอนนี้ถ้าหากว่าไปดูผู้ที่แสดงความประสงค์อยากจะกลับไทยเมื่อวานนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 6,000 นะคะก็คือ 5,990 คนตอนนี้เนี่ยคือกว่า 7,000 คนแล้วซึ่งสายการบินที่จะไปรับคนไทยถ้าเป็นสายการบินพาณิชย์มีด้วยกันทั้งหมด3สายการบินนะคะก็มีทั้งสายการบินนกแอร์ แอร์เอเชียแล้วก็การบินไทยค่ะส่วนตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเองมีการติดต่อกับเอกชนจีนเพื่อประสานไปยังสายการบินของอินเดียเพื่อที่จะรับคนไทยให้กลับมาเร็วที่สุด
ชาติต่างๆ
จากที่คุยเนี่ยน่าจะภายในสัปดาห์นี้นะคะรวมถึงยังมีเครื่องบินเหลืออีก1ลำหากว่าตกลงกับรัฐบาลอิสราเอลได้ก็จะนำคนไทยกลับมาอย่างทันทีไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
เพื่อที่ให้ดูแลตัวประกันให้ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณทั้งสายการบินพาณิชย์3สายการบินนกแอร์เอเชียการบินไทยที่ช่วยกัน ทำงานร่วมกันอย่างดีในการที่จะ หาลู่ทางในการที่จะนำคนไทยออกมาโดยเร็วที่สุด ทางรัฐบาลเองก็ไม่ได้หยุดยั้งตัวผมเองก็ใช้ ความสัมพันธ์ส่วนตัวติดต่อกับ เอกชนที่มีเครื่องบิน มี connection กับทางเครื่องบินที่จีนชื่อ Spice Jet Spice ที่แปลว่าเครื่องเทศ นะครับเขาใช้ A340 แต่ว่าวิธีการจัดที่นั่งเขาเอามาได้ flight หนึ่งประมาณ300กว่าคนนะครับ ก็อาจจะเร็วที่สุดได้ก็คือวันอาทิตย์นี้ให้ทางกต.ให้ contact number ไปเรียบร้อย ก็พยายามที่จะเอากลับมาเพราะว่าเขาใช้ลำเลียงคน ชาติเขาอยู่แล้วทาง ชาวอินเดียกลับมาที่ประเทศอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีเครื่องบินเหลือลำหนึ่ง ถ้าเกิดเราตกลงกันได้แล้วก็ clearance ได้กับทาง รัฐบาลอิสราเอลเพื่อที่จะ ให้เครื่องบิน land ได้ก็จะจัดการทันทีครับเร็วที่สุดครับ340คนต่อ flight 350คนต่อ flight A340
ต้องบอกว่า SpiceJet เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของ connection ส่วนตัวของท่านนายกรัฐมนตรีก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าท่าทีตอนนี้เนี่ยทางภาครัฐเองพยายามที่จะนำคนไทยกลับมาบ้านเราให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ แต่ว่าขณะเดียวกันค่ะก็คือมีนักวิชาการบางท่านที่แสดงความกังวลว่าไทยเราเองเนี่ยเราอยู่ฝั่งไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยความขัดแย้งทางด้านการเมืองมันมีสูงมากนะคะ เรื่องของอิสราเอลด้วย
ค่ะ
เรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีชี้แจงว่า ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าการวางตัวของไทยเราเองต่อปาเลสไตน์เนี่ยเราวางตัวเป็นกลางนะคะ
อืม
ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง ไม่ได้เข้าข้างใคร แต่ว่ายินดีประสานงานกับทุกฝ่ายเพื่อปกป้องคนไทยให้ได้รับความปลอดภัยจากวิกฤตครั้งนี้ นอกจากนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรียังบอกด้วยนะคะว่าจากรายงานการประสานงานขอบินผ่านน่านฟ้ากว่า 10 ประเทศเพื่อช่วยคนไทย ณ ตอนนี้เองเนี่ยที่กระทรวงการต่างประเทศมีการประสานงานไปยังไม่มีปัญหานะคะ จากเดิมคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 10 วันในการขออนุญาตก็เหลือเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นก็คือเร็วกว่าเดิม แต่ถ้ามีปัญหาก็พร้อมที่จะพูดคุยโทรศัพท์กันได้นะคะ ว่ามันติดเงื่อนไขใดบ้าง ที่บอกว่าต้องเป็น
อืม
10 ประเทศเนี่ยอย่างที่บอกบ้านเราไม่ได้มีไฟล์บินตรงไปที่อิสราเอลนะคะ เส้นทางการบินจะเป็นการบินอ้อม หรือว่ามีจุดแวะก็คือที่อย่างดูไบ แต่พอเราต้องบินตรงไปเพื่อไปรับคนไทยเนี่ยมันต้องไปผ่านประเทศอื่นๆเขาก็ต้องมีการขอน่านฟ้าซึ่ง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
10 ประเทศอย่างที่บอกตอนนี้เนี่ยการพูดคุยจาก 10 วันเหลือ 2 วัน เท่ากับว่าการช่วยเหลือคนไทยก็จะเร็วขึ้นย่นระยะเวลาได้มากขึ้นจำนวนก็มากขึ้นด้วย
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่านายกรัฐมนตรีเองท่านก็เป็นห่วงนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็จะนำของกองทัพไทยนี่แหละไปรับอย่างเดียว แต่ว่าไม่ทันการ ถ้าเกิดว่าจะรอแค่ของบ้านเราเนี่ย ก็เลยต้องมีการประสานอิสราเอลเนี่ยขอเครื่องบินพาณิชย์เนี่ยนำกลับมาด้วย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านนายกก็บอกว่าพร้อมนะคะ พร้อมที่จะหางบประมาณตรงนี้ เพื่อนำแรงงานไทยกลับมาบ้านเราให้เร็วที่สุดค่ะ